สวัสดีค่ะ ทุกๆคนค่ะพ้อกันกับแมวเหมียวอีกแล้วนะจ๊ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเข้าชมปางช้างจ้ะทุกคนค่ะ ได้ๆก็แล้วแต่เนาะวิดีโอฉันหายหมดเลยจ้ะทุกคน พอดีไปย้อนเบิ่งเหลือ2ตอน2ท่อนนี่แหละค่ะพี่น้องก็เลยมาจับใส่กันก็เลยได้เป็นวิดีโอหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็ใช้ช้างเปลือง ใช้ทั้งหมด3เชือกกับครอบครัวเราจ้ะพี่น้องค่ะพ่อบ้านก็สินั่งเชือกหนึ่งฉันกับอลิซาอีกโตหนึ่งด้านหลังก็เป็นลูกสาวกับลูกชายจ้ะพี่น้องค่ะมาชมแบบบ่พากย์เสียงเด้อจ้ะพี่น้องชมบรรยากาศไปนำกันนะจ้ะพี่น้องโดยรอบปางช้างจ้ะทุกคนนักท่องเที่ยวก็เยอะแยะมากมายคือ ทุกช้างทุกตัวทุกเชือกคือไม่ว่างจ้ะพี่น้องค่ะคือจอดเขาวนกันอยู่จั่งซี้เห็นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ นักท่องเที่ยวบางคนเพิ่นบ่ย่างให้ย่างเข้าไปในปางเพิ่นก็สิ วนแค่อยู่ช่วงนี้จ้ะพี่น้องถ้าใครจ่ายเพิ่มนิดหน่อยก็จะได้วนทั้งปางจะได้ไปชมจระเข้จ้ะพี่น้องค่ะ ไปชมนำกันจ้ะพี่น้องแบบบ่ต้องพากย์เด้อจ้ะเอาเนื้อๆไปเลยจ้ะทุกคน จับดีๆเดี๋ยวมันไหลลงไป
ไหน
ถอยมาอย่าถอยเข้ามาไม่ใช่ถอยออกไป ให้หลังติดเนี่ย เออ
อืม
ไม่งั้นมันจะสลิปลงไป
จะวิ่ง
อืม
คนบ้านเฮาเนาะ ตัวมันไม่หล่อไงนะมันไม่หล่อหล่อ
ว่า
เอา อะไรนี่
เอาตัวไปหน่อยมาให้ผู้หรอ เอารุ่นไปหลายว่าเงินไปหรอก ฮะ
สามตัว ฮะรอบใหญ่ ไปดูจระเข้
เดี๋ยวมาเปลี่ยนด้วยข่อยเด้อ
อ๋อเราออกนอกเส้นทางอ๋อ
ดีแล้วไม่ส่งลงก่อนแล้วบอกว่ารอบใหญ่
ขี่ช้าง
ตอนนี้ก็เราก็ฉี่ช้างอ๋อฉี่ช้างน้องอิ่มแล้วลูก
นี่ดูขี้ ขี้ไม่ได้ขี้
ขี้ช้างน้องอิ่มไงน้องก็เลยปล่อยออก
ไม่ใช่ค่าขนมนี่หรอกวะ บรรยากาศ
ขี่ไปขี่มา ควาญช้างบัดสัมภาษณ์ลูกชายฉันว่าคนบ้านเดียวกันพะนะทุกคน <laughs> เพิ่นมาจากขอนแก่นให้ใดบุเว้าอีสานจวดๆนำกันอยู่
บิ๊กแจม หนูบิ๊กแจม
<laughs>
ตรงนั้นจระเข้ตรงนั้นจระเข้
นี่ไม่ได้ดูแมปแล้วออกจากตรงนี้แล้วก็ไปบ่อจระเข้ใช่ไหม
จระเข้ไม่เห็นแล้ว ไม่เห็นจระเข้แล้ว
อ่า ไป
เป็นหลุมเป็นบ่อ
อุ้ย
เด็กมียอมได้แห่จังไร
ไปจากให้มาเล่นไส้เล่นนี้เฉย
อันนี้เป็นบ่อจระเข้ บ่ออีแค่ <laughs> บ่ออีแค่
จากง่ายๆแล้วพญายสั่งสีเล่น
ไม่ได้ดูแมปว่าถึงไหนโอ้ยนั่นมันนอนอยู่บนไอ้นั่นนะลูก
ไหน
เห็นไหม
อ๋อนั่น
จระเข้นอนอยู่บนไอ้ อหย่าง พี่แต้มนี่ตาดีนะเออโชคโชคลูก <laughs> โชค นั่งอยู่บนช้างยังเจออยู่งูบนต้นไม้ <laughs> ไอ้แต้ม <laughs> โชคโชค <laughs> จะเห็นไหมมันนอนอยู่ตรงนั้นตรงนี้ไม่ซูม
เออ
ซูมไม่ได้
ก็ยื่นไปเลย
เออไม่ถึงหรอกเลย มันบ่ายแล้ว
จระเข้มันกำลังจะมา
โอ้ย เต็มเลย
เราจะให้
เยอะเลยคุณโอ้ย
มันเห็นนกอยู่ตรงนั้น
นั่นเห็นไหม นอนอยู่
<laughs>
เออนอนรอวันอาหารกลางวัน
อือฮึ เออมัน
นี่ดูน้ำน้องเดินบนน้ำชุ่มฉ่ำ
เดินในน้ำ อือฮึ
ลอยไปแล้ว
อืม
โอ้ตัวเบ้อเริ่มเลย
เออ
ตัวเบ้อเริ่มเลย เต็มเลย สวยๆอีกแล้ว
จระเข้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
มีกี่ตัว โอ้ น่ะ มีปลาเล็กๆด้วยเห็นไหม
13 14 15 16
เยอะอยู่ใต้พื้นน่ะก็เยอะนะเห็นไหม
17 18 19 อือฮึ นับได้19
เหรอ
20
โอ้
ใช่พี่เห็นพี่เขียวบอกว่าเขาจะย้ายสิ้นเดือน
มีเห็ดด้วย
โอ้ยอันนั้นมันอยู่ในน้ำอยู่ใน
มีเห็ดด้วย
แล้วที่นู่นเขา
ดิน
มีเห็ด
จะเปิดวันที่1มันไม่มีเวลาหรอกพี่ถ้าจะให้เราขนของวันที่วันสิ้นเดือนแล้วไปทำงานวันแรกที่นู่นเนี่ย ไหนจะรื้อบ้านไหนจะต่อเติมที่นู่นอีกแหละไหนจะตอหม้อมัดช้างแหละ
มันเป็นซุ้มไก่ชน
มันต้อง
ไหน
ใช่ใช่
ทำไมเขาต้องทำด้วยอ่ะ
หรือไม่ก็สลับกันเรื่องงานอย่างสมมติ15เชือกทำ